มาขุดหัวสาคูจ้าพี่น้องรอบสองสบายดีเด้อ เข้ามาบ้านในบ้านสองรอบแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วปะจ๊ะ ขุดออกไปนะเต็มตะกร้าขายเบิดแล้ว สบายดีมืดฟ้ามืดฝนก็มา ตอนเว้นเว้นผัดว่าแดดเนาะคิดว่าขุดอยู่หน้าน่ะมันสิได้หลายเด้ เหลือเซยอยู่ อืม อยู่ไสล่ะ อันนี้มันต้องดึงออกเนาะหาขวัญมันแล้วเราก็จะเหน็บไว้ใหม่ คันไผขุดบ่เป็นก็สับหมุนเบิด หน่อย มื้อเช้านี่หัวงามงามเด้แต่ว่าตอนหัว ค่อยหนักปานใด
กอเดียวนี่อันนะ
พูดดูอันหนึ่งขังกอไผ่ แต่หัวน้อยๆ อ้าวโรยเอ้ยมันหมุนแล้ว ฟ้าพี่น้องมืดครึ้มมาแล้วข้างล่างทางนี้ นี่อันนี้หัวบักใหญ่ๆนั่นเจ้า ดีแต่ซับทั้งหัวมันที่อันนั้น อันนี้มันจะเป็นหัวสั้นมัน หัวบ่ดกเท่ามื้อเช้าซ้ำ เพราะว่าอันนี้มันเกาะน้อย ซับแล้วก็จะ อืม อ้าว
อืม ยังยัง ทันซับ
เก็บเลยได้
บ่
อืม หอยเสียมเจ็บใส่เน็ตหนึ่ง ที่จริงมันก็ต้องขุดไกลๆหน่อยจักหน่อย แต่ว่าเราบัดเคยเนาะเวลาขุดแล้วมันก็อยากเจ็บๆอยู่แล้วแถวขามัน น่ะ
อะไร
นั่น ขาดครึ่งแล้วอ่ะ เรื่องเหงานี่ดู หัวมันน่ะมันลามออกไปไกลไกล อันน้อยๆมันสิบ่มักเป็นเอ็นพี่น้องมันก็กินแซ่บคือกัน ซ้ำนี่พอดีคำเลย อืมจิ๋วผด บ่เอาไปให้มันเกิด อันนี้ก็น้อยบ่
เป็นตาอยู่ เหี้ยตัวน้อยๆ
ต้นมันน้อยมันก็สิน้อยน้อยเอาไว้ฟังอีกปีหน้า
ปีหนึ่งพูนะมันใหญ่นะ
มันขุดยามนาเด้ ยามแล้งแล้วนี่นะมันเป็นอันหัวแล้วแล้วเราขุดแล้วก็ปีหน้ามัน ดะเกี่ยวข้าวแล้วเราก็ขุดอีกนะ ขุดปีละเทื่อ อืมพี่น้อง เห็นไหม มันแน่นมาก ปาดไม่ขึ้นเนี่ยแท้ นี่จ้าอันนี้หัวบักใหญ่เนี่ย ขนาดแต่ซ้ำนี่คือแบบพอดีงามเลยทุกคนเนาะ จะหักอันนี้มันไว้ไปแล้วมันแตกเลยนี่ เราจะติดฝนอยู่ที่นี่เหรอ
ฝนมาแล้ว
แห้งหมดจากเหรอ
ย่านอยู่แพงเสียงบักแฮงๆ
มันถือสังกะสีดิ
เฮาพูดมายังบ่ทันฮอดเฮา
<laughs> เนาะเสียงจักจ้าเอือหือ เกิดยังขึ้นไปสร้างหางมันก่อน เออ ขอเห็นปะ ทางเลยน้ำฝนนะคะ อ้าฝนแห้งจะออกได้บ่ละบาดเนี่ย หาฝนเศร้าเนาะ
ฝนตกหำเด้อ
เฮาน่ะลืมเอามาทงนึงนะ ที่ได้ขอมาอยู่กัน เพราะว่าอันนี้มันบ่พอค่ะ นี่มัน ว้า นี่วิวหมู่บ้านพี่น้องแต่ว่ามันเห็นบ่ชัดเนาะเขามาคุดอะไรผัดฝนตกติดฝนแบบนี้ อ่าต้นข้าวนะคะกะลีลอยจะลองซูมใส่ตัวนั้นดู บนมันเทิงต้นข้าวนะ โอ้โห ปาดฝนบักแห้งหนึ่งพี่น้องกู อยู่นอกนะลมสังเกตเบิ่งต้นข้าวนี่เบิ่ง ว้า หญ้ามันน่ะ โอ้ย อันน่ะลอยมาเจ็บ มันลมไหม โอ้ยติดฝนพี่น้องแนมทางไปข้างนอกนะข้าวจักจานอยู่ดีนะแต่บ่ได้ไปบันคึมนะ
เออขั้นไปน้ำมันก็ได้
ป๊อดโหจะสิไปรี่ใช่ไหมเข้าไป
บอกว่าอ๋อแล้วเงินเจ็ดซีเนาะ
ฟ้าแทงกระเท่งมาบ้านเมืองเอ้ย ข้าเจ้าปั้นเข่าอยู่บ่ท่านได้แล้วซ้ำ
แห้ง
บาด บักแห้งๆหนึ่ง เอามากับน้องเหมยจ้ามากับน้องสาว พามาเปียกฝน เพื่อนกับเขาบ่ได้ได้อยู่ได้แต่ซ้ำนี่ โอ้ คิดซะว่าเราไป ที่ไหนสักแห่ง ปาดโถ จนบ่เห็นอีหยังเลยแนมออกไปนอกนะ หัวซาคูพี่น้องตั้งตรงใส่ค้าไว้หลอนแกกแทรกบัดนี้ บ่ได้ยากล่างแล้วพากันติดฝนอยู่ในเฮือนนี่ปาดโถอีพ่ออีแม่เอ้ยน้ำไหลลัดทางละบ้านเมือง อยู่ในชายคานี่ยังว่าธรรมดาเด้อคุณเจ้า โพดว่าฝนแห้งแท้แห้งว่า อ้า แล้วแนมไปในหนทาง น้ำไหลเย็นบักคักบ่บาดนี้ มื้อนี้นะเอ้าเอ้า
หนาวมาก
เย็นสบายอะไรเนาะ
ถ้าว่ายังอีกเพิ่งต้อง
ป้าคะแม่นเท่าเนาะ กระบาบได้มานะกระแจเงินก็บ่ได้เอามาเอ้ยเขาเงินก็บ่ได้ ยังดีอยู่มีบ่อนลบเนาะ เพื่อนบักใหญ่ๆพี่น้องบ่พากันเขามาอยู่ พากันอยู่แต่เทียงไห้เทียงนะ โอ้ย ปานใดสิเซาได้ตกได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ครึ่งกว่าๆแหละประมาณสี่สิบนาทีได้อะเนาะ รถคอยกระจอดตากฝนในหั่นนะ คันสีแข้งออกไปมันก็ยังแห้งอยู่ ทำไงทำไง มันก็จะเปียก นอนนี่เด้อมือแรง เฮือนคอยนะอยู่ต่อหน้าสามแยกเลยคุณเจ้า เออรู้ไหมว่าเธอคือพี่ดอก
นะคะเราส่งแบบตรงๆเนี่ย
แล้วเบิ่งน้ำ
น้ำเต็มอยู่ข้างหน้าเว้ย
น้ำเต็มอยู่ ฝนยามนี่แห้งว่าแม่นอันยามยามลี่
เลย อีอยู่จักว่าปลาลงอยู่กันจ้ะ
จังว่า ฟ้าทำเขาเขาเจ้าใครอยู่ดอกเขามันทันได้เกี่ยวเบิ่งแน่นี่พี่น้องอู้ล่ะ เต็มอยู่แถวเดินเรานะ น้ำไหลทางหลัวๆบ้านเมืองเอ้ย คือสิอุ้ย ไม่เก็บแล้วเนาะ นี่นี่เอาน้องที่ท้ายน้องที่ท้าย
เอาไปเรียบร้อย
อ่ะเอามาเยี่ยมได้เลย คือว่ามันเปิดอะไรอีก อุ้ยต้นตาล ทาง ระเบิงตะคอง อยู่โรงงานน้ำเด้อจ้าพี่น้อง ว่าแต่ตกแล้วหนทางนี่ก็เฮ้ย กำแพงเราลง น้ำไหลหลวดๆแห้งอะไรมือนี่หันเนาะ จากที่แบบว่ายังเว้นๆอยู่นะจนมืดไปเลย มันมืดฝนได้พี่น้องค่ะเนาะแค่มันกำลังสี่โมงหนึ่ง สี่โมงกว่าๆ โอ้ my god โอ้งามเด้เฮือนนี่ ว้าดพี่น้องคนละคิดว่าแห้งแต่อยู่บ้าน เต็มเบิดไทยนาค่ะเจ้า ว้าวบอฟัง
น้ำ
โหยแม่เอ้ย หนาวเด้อข่อย
อ้าหัวหน่อยมันเป็นยังไงเด้
โซนคุ้มใหญ่แท้เด้
ว่า ปังบักแฮงเลยเนี่ย
ก็ไม่แรง เล็กหน่อยพางมป่านะเว้ย
เขางมปลาสิ
น้องจอยแน่ๆเลยอ่ะ
ทำมาเลย
โจ
เอาเกิบดิ
ย เพิ่นบ่ฮู้ว่าเฮามาได้เด้ ไปเล่นน้ำดิ ย่ามาเล่นน้ำเหรอน้องโย โฝนตกแล้ว
รถเพิ่นคือบอกเขาห่มวะ